สวัสดีครับ พบกับผมไรเดอร์มาโตะคุงครับ กับรายการทุ่มทุนกินคลิปที่เจ็ด ซึ่ง ทุ่มทุนกินภาคนี้ครับ ปล่อยในช่วง ระหว่างสอบ ซึ่งบางคนอาจจะสอบแล้ว บางคนอาจจะยังไม่สอบ บางคนอาจจะสอบเสร็จแล้วก็ มาดูคลิปนี้กันนะครับ ซึ่งทุ่มทุนกินสูตรที่เราจะเอามา แสดงให้ดูในวันนี้นะครับ เป็นเครื่องดื่มที่เอาไว้ใช้ เกี่ยวกับ การช่วยจำครับ ซึ่งมันอาจจะดีกว่าขนมปังช่วยจำของโดเรมอนนิดหนึ่ง แต่ก่อนที่เราจะไปดู สูตรนี้เราไปดูไอ้นี่ก่อนดีกว่าครับ ซึ่งเป็นคลิปที่ผมไปกิน ฮอตพอตกับเพื่อนครับ แล้วเพื่อนมันก็ถ่ายคลิป สงสัยมันคงเป็นฝีมือของไอ้ชื่อยาวแน่ๆ อย่าว่าเลย ดูดีกว่า ว่ามันถ่ายคลิปอะไรมาบ้าง นะ
ทุ่มทุนกินครั้งที่ห้า
เจ็ดแล้ว
ไปครั้งที่เจ็ดครับ อันนี้ไก่ไก่สดดิบๆรวม
ทำไม
เคี้ยวครับอร่อยอร่อย ตามด้วยชิโชะ สดสด สด โอ้โห
ก็นะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงอะนะ ช่างเหอะ ก็ ทุ่มทุนกิน วันนี้นะครับ เรา จะมา กิน เมนู ซึ่งช่วยในการจดจำ นะครับ ซึ่งส่วนผสมของเมนูนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ นอกจากอย่างแรก ยาคูขวดหนึ่งครับ ยาคูมันก็เป็นตัวยาชนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้ามันไม่ใช่ยานี่เขาจะเรียกว่ายาคูทำซ่าอะไรนะ ความซ่าไม่พอฮะสองขวดไปเลย แจ่มๆ อ่า นี่ เทเข้าไปอีก มันแน่งานนี้ สกอตครับ ซุปไก่สกัดครับ ก็คือที่บ้านไม่มีแบรนด์ครับ ใช้ตัวนี้แก้ขัดก่อน ที่จะออกไปซื้อ นี่ฮะ ซุปไก่ นะ และอีกตัวหนึ่งครับขาดไม่ได้เลยเป็น น้ำผึ้งครับน้ำผึ้งป่า ไปซื้อมาที่ตอนไปมุกดาหารนะครับ ซึ่งที่ผมชิมแล้วนะรสชาติแม่งดีกว่าน้ำผึ้งเดือนห้าเยอะเลย ใส่เข้าไปหนึ่งช้อน เนี่ยโอ้ ผึ้งเยิ้ม เอาล่ะ ได้เวลากินละ สาม สโกย ก็ ก่อนจากกันในวันนี้นะครับผมก็อยากจะอวยพรให้กับคนที่ยังไม่สอบหรือกำลังสอบอยู่เนี่ย ก็ขอให้ทุกคน สอบผ่านกันนะครับจะได้ไม่ต้องซ่อมกันเหมือนเพื่อนผม ก่อนจากกันในวันนี้ครับผมขอขอบคุณสปอนเซอร์ที่ใจดีของผมครับ เว็บไซต์ เจ ฮีโร่ ดอท คอม นะครับที่ ให้ผมมากินอะไรแปลกๆอย่างนี้ขอขอบคุณลูกชายของผมด้วยไผ่ไงครับ ซึ่งถ้าไม่มีไอ้ลูกชายคนนี้ผมคง ช่างเถอะนะ ก็ ไปแล้วครับอ่านหนังสือสอบก่อนเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โหหนังสือสอบผมเยอะเนี่ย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 โอ้โห เนี่ยผมต้องอ่านนี่เนี่ยภาษาไทย ตกไม่ได้แล้วเนี่ย เนี่ย เริ่มจากเนี่ยภาษาไทยพื้นฐานผม เนี่ยอ่านอินเนาครับ สิบหน้าโอ้โหใครจะไปจำลงวะ แล้วเพิ่มเติมลักษณะของภาษาโอ้ข้อสอบเด็กม สี่ น้อยแต่ยากครับ ก็ ไงกันนะ ก็ขอฝากไปด้วยแล้วกันนะครับ เยี่ยมเลย อะไรกว่าน้ำผึ้งเดือนห้าอีก ผมก็ต้องขอตัว ไปแล้วครับ สวัสดีครับ